นี่ที่ผมยืนพูดอยู่เนี่ยก็ผมพูดอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะครับ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินี่ก็เนื้อที่ทั้งหมด สิบสี่ไร่สองงานสิบแปดตารางวาครับ ก็เป็นที่ดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านมีรับสั่งให้มาซื้อไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เดิมเนี่ยเป็นทุ่งนา แต่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยขณะที่ตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซื้อที่ดินผืนนี้ไว้เนี่ย เราคิดย้อนหลังนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยบริเวณแถวเนี่ย ศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยตอนนี้ที่ผมยืนพูดอยู่เนี่ยเราอยู่ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชลประมาณห้าร้อยเมตรเอง บริเวณแถวเนี่ยจะเต็มไปด้วย แหล่งท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเป็นน้ำตก นางรองวังตะไคร้สาริกาและแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่นึกยึกนึกย้อนว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นปีที่พระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้มาซื้อที่ดินผืนนี้ไว้เนี่ย จังหวัดนครนายกเรายังไม่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถนนลำบากมากนะครับกันดารมากแถวเนี้ยร้านอาหารโรงแรมไม่มีเลยแต่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งมาบอกว่าย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีว่า เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนขณะที่แถวนี้กันดารมาก แต่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งบอกคอยดูนะในอนาคตอีกยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยแถวเนี้ยเขาจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะบริเวณแถวเนี้ยเต็มไปด้วยความสวยงามของน้ำตกต่างๆแล้วก็ความสวยงามของป่าเขาใหญ่ คอยดูนะจากสภาพที่กันดารเนี่ยอีกยี่สิบกว่าปีสามสิบปีข้างหน้าเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าถนนหนทางร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทหรือแม้แต่สนามกอล์ฟจะเกิดขึ้น และจะกลายเป็นจังหวัดนครนายกจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร คนจำนวนมากจะพากันมาท่องเที่ยวบริเวณนี้พระเจ้าอยู่หัวจึงรับสั่งบอกว่าเป็นห่วงจังเลย เพราะว่าถ้าเขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วคนเข้ามามากเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อม จึงมีรับสั่งว่าช่วยมาหาซื้อที่ดินให้หน่อยสักผืนหนึ่ง จะได้มีที่ดินสักผืนหนึ่งจัดทำเป็นพื้นที่แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวเรื่องธรรมชาติเรื่องการรักษาดินรักษาน้ำรักษาป่า และเดิมเนี่ยที่ดินผืนเนี่ยเป็นทุ่งนาเพราะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า เป็นทุ่งนาร้างด้วยครับเพราะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอยากได้ที่ที่จะทำเป็นพื้นที่แสดงแนวคิดพระองค์ท่านเรื่องธรรมชาติเพื่อให้คนได้คนที่มาท่องเที่ยวแถวนี้จะได้เกิดจิตสำนึก แต่ว่าอยากได้ที่ดิน แต่ทำเป็นพื้นที่ธรรมชาติแต่อย่าได้ไปหาเบียดบังซื้อที่ดินดีๆของชาวบ้านที่เขาอาศัยทำกินมาโดยเด็ดขาด งั้นที่ดินผืนนี้จึงกลายเป็นตอนที่ซื้อไว้เป็นเป็นทุ่งนาร้างไงเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งบอกว่าอย่าไปรบกวนซื้อที่ดินดีๆชาวบ้านมา ซื้อไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เป็นทุ่งนาร้างมาตลอดจนปี สองพันห้าร้อย จนจนปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ครับอาจารย์ดรสุเมธตันติเวชกุลท่านก็เข้ามาติดตามความก้าวหน้าของการสร้างเขื่อนเพราะเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเริ่มก่อสร้างพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเสร็จมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด งั้นในระหว่างนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์ดรสุเมธตันติเวชกุลท่านเข้ามาติดตามความก้าวหน้าเขื่อน ท่านก็มาดูความก้าวหน้าเขื่อนไม่พอท่านยังพบว่าทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวซื้อที่ดินแถวเนี้ยไว้ผืนหนึ่งจึงเข้ามาดูพบว่าที่ดินผืนเนี้ยเป็นทุ่งนาแต่พระเจ้าอยู่หัวอยากทำเป็นป่าแสดงแนวคิดพระองค์ท่าน อาจารย์ดรสุเมธท่าน เป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนวชาวุธวิทยาลัยท่านจึงไปชวนสมาคมนักเรียนเก่าวชาวุธวิทยาลัยเนี่ย มาช่วยพัฒนาที่ดินผืนนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ปี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เนี่ยเขาก็ไปขอหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนมามาถมครับปรับพื้นที่ที่นี่เนี่ยสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิทยาลัยเขาต้องขออนุญาตจากมูลนิธิชัยพัฒนาก่อนเพราะที่ดินผืนเนี่ยถึงแม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อไว้ก็ตามแต่ว่า พระองค์ท่าน ทรงนำเอาที่ดินผืนนี้ไปอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิทยาลัยเขาก็ต้อง ขออนุญาตจากมูลนิธิชัยพัฒนาผ่านทางสมเด็จพระเทพ สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็มีพระบรมราชานุญาตให้สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิมาพัฒนาที่ดินแปลงนี้ได้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่เนื่องจากมันเป็นทุ่งนาใช่ไหมครับ เป็นทุ่งนาทีนี้เขาจะทำเป็น แนวคิดพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวเรื่องป่าเรื่องดินเรื่องน้ำก็ต้องมีการปรับพื้นที่ ขณะนั้นมีการระเบิดภูเขาเพื่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลพอดีเขาก็ไปขอหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนมา สี่โดย ปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเขาปรับพื้นที่ ที่เนี้ยเขาต้องการให้คนเห็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวเรื่องเรื่องการรักษาธรรมชาติ ในรูปแบบที่เราเรียกกันว่าจากภูผาละเลื่อยตลอดสายน้ำจนออกสู่มหานทีจากพื้นที่นาปรับเอาหินจากภูเขามาปรับเขาจึงทำเป็นภูเขา มีสายน้ำแล้วก็ปลายทางเป็นเปรียบเหมือนทะเลมหาสมุทรต้องการให้คนเห็นว่าแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นตั้งแต่จากภูผาละเลื่อยมาตลอดสายน้ำจนออกสู่ทะเลมหาสมุทรจนออกสู่มหานทีที่นี่จึงมีแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นจากยอดเขา จนถึงมหานทีคือทะเลมหาสมุทรที่นี่จึงมีแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวจากเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เรื่องหญ้าแฝกเรื่องป่าเปียกกันไฟเรื่องฝายชะลอความชุ่มชื้นใช่ไหมครับแล้วก็มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องเกษตรที่ใหม่เรื่องแก้มลิงเรื่องการใช้หญ้าแฝกเรื่องแกล้งดิน เรื่องการจัดการน้ำเสียใช่ไหมครับโดยใช้กังหันน้ำพัฒนาเรื่องการใช้พืชน้ำเช่นผักตบชวามางั้นที่นี่จึงมีแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่จากภูผาละเลื่อยตลอดสายน้ำจนสู่มหานที ทีนี้ที่เราเราก็เริ่มปลูกต้นไม้ปลูกป่ากันเนี่ยเมื่อปีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั้นถ้าคนให้มันดูงานที่นี่เขาจะแค่ห้าปีเองมันเป็นป่าหมดแล้ว นะครับมีแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการจัดการดินจัดการน้ำจัดการป่า ที่สำคัญก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า ที่ดินที่ซื้อไว้ จะต้อง มีประโยชน์อันดับแรกคือมีประโยชน์กับ คนที่อยู่ในจังหวัดนครนายก อันดับที่สองจะต้องมีประโยชน์กับคนทั่วไปด้วยอันนี้เป็นรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อการที่ ให้มีรับสั่งให้มาซื้อที่ดินผืนนี้ งั้นการที่กลุ่มของเราเนี่ย นะครับ ที่โดยความร่วมมือระหว่าง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับมหาวิทยาลัยอีสานเนี่ยโดยเฉพาะคณะวิศวะเนี่ยและคณะวิทยาศาสตร์ของธรรมศาสตร์เนี่ย เราก็ประสบ เขาไป ไปช่วยทำเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องเวลา น้ำท่วมเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยโจทย์โจทย์อันนี้มีปัญหามากเพราะว่าคนกรุงเทพมหานครบอกว่าไม่มีทางที่กรุงเทพจะน้ำท่วมแล้วถ้าน้ำท่วมยังไงก็ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องอาหารการกินเรื่องน้ำเรื่องระบบไฟฟ้าวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเวลาน้ำท่วมปั๊บคนกรุงเทพนี่ต้องแบบต้องมาแย่งอาหารแย่งน้ำแล้วก็พอน้ำท่วมเขาก็ดับไฟใช่ไหมครับการไฟฟ้าเขากลัวไฟช็อต คนกรุงเทพจึง เวลาเกิดวิกฤตตอนนี้คนกรุงเทพบางชุมชนยังไม่มีไฟฟ้าใช้ มหาลัยรังสิตกับคณะวิศวะของมหาลัยอีสานเนี่ยซึ่งอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาก็มีความรู้เรื่องนี้เขาก็ไปตั้ง เรียกว่าเป็นตั้งค่ายผลิตเรื่องแผ่นโซลาร์เซลล์แบบมือถือใช้เป็นไฟส่องสว่างใช้ใช้กับโทรศัพท์มือถือได้เขาก็ไปตั้งค่ายกันทีแรกที่มหาลัยธรรมศาสตร์แต่เนื่องจาก มหาลัยธรรมศาสตร์ก็ถูกน้ำท่วมเขาก็เลยติดต่อมาที่นี่ผมว่ายินดีที่จะใช้ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเพราะว่าเป็นหนึ่งในรับสั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจะต้องเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ในนครนายกเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไป ก็เลยผมก็เลยให้ย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะที่นี่เนื่องจากอยู่ที่สูงจึงไม่เป็นปัญหาเรื่อง เรื่องน้ำท่วมนะครับก็เลยเกิดเกิดค่ายที่จะมาทำเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ ที่สำคัญก็คือเราก็ทางคณะเนี่ยเขาก็ส่งไปช่วยเป็นชุมชนนะครับเพราะตอนนี้คนกำลังมีปัญหาเพราะว่าไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ว่าบ้านเรามีแสงแดดใช่ไหมถ้ามีแสงแดดก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเอ๊ะแต่นี่คนกรุงเทพมีปัญหาที่ทุกข์กันมากที่สุดที่ผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพมหานครก็คือมีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่เขายังมีเทียนมีอะไรครับแต่ที่คนกรุงเทพเขาหวั่นมากที่สุดคือถูกน้ำท่วมแล้วถูกตัดขาดติดต่อใครไม่ได้พอไม่มีมือถืออันนี้เป็นเรื่องใหญ่ละคนกรุงเทพนี่จะกลัวมากเลยคือ ไม่มีมือถือติดต่อใครโทรศัพท์บ้านก็ถูกตัดหมด เขาก็ไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่รู้จะขอความช่วยเหลือยังไงเพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันสองวันสามวันแบตมันก็หมด นี่ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าคนกรุงเทพจะจะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเมื่อก่อนเราพูดเรื่องโซลาร์เซลล์มาเสียบมือถืออะไรเงี้ยไฟส่องสว่างเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญตอนนี้เขาจะเห็นความสำคัญ ผมก็เลยเราก็เลยใช้ที่นี่เป็นศูนย์ จริงๆเนี่ยศูนย์ภูรักษ์ธรรมชาติเนี่ยตามแนวคิดของพวกเราสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเราได้เตรียมการมาก่อนหน้านี้สามประมาณสามปีแล้วว่าให้ให้เตรียมปรับสภาพเป็นค่าย เพราะว่าต่อไปวันข้างหน้าจะมีปัญหาก็มันก็มีปัญหาจริงๆครับตอนนี้เราก็ตามที่เราตั้งไว้เราก็ปรับเป็นค่ายจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราก็ปรับเป็นค่าย ค่ายภูมิรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้คนมาพักพิงก็ได้หรือเป็นจุดที่บรรเทาความเดือดร้อนก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ ของแนวคิดคือเป็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องการใช้ที่ดินผืนนี้ให้เป็นประโยชน์ และกลุ่มที่ทำเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็มีแนวความคิดที่จะไปช่วยเหลือคนก็ตรงกันก็จึงเกิดเป็นค่าย ภูมิรักษ์ธรรมชาติเรื่องการ ทำโซลาร์เซลล์ครับ